สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงหลายวันที่ผ่านมา พวกเราจะได้เห็นการไปปฏิบัติภารกิจในหลายๆพื้นที่ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี อย่างในกรณีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าคุณพระก็ได้เดินทางไปบำเพ็ญกุศลถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช และนอกจากนี้กิริยามารยาทที่งดงาม และความเป็นมิตรไมตรีต่อผู้ที่ได้พบเห็นแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาฏก็ยังได้มีโอกาสพบเพื่อนเก่าสมัยพยาบาลทบสี่สิบเอ็ด ที่ได้มารอต้อนรับ และมารำลึกถึงความหลัง และยังได้รวมตัวกันถ่ายภาพหมู่อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนที่ได้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ด้วยความไม่ถือตัวและเป็นกันเองของเจ้าคุณพระนั้น ยิ่งนานวันก็ยิ่งเพิ่มความประทับใจ และเป็นที่กล่าวขานของประชาชนโดยทั่วไป และนอกจากนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็ยังได้มีบทความเกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาฏปรากฏในเว็บไซต์ของ Los Angeles Times อีกด้วย โดยมีเนื้อหาใจความบางส่วนดังนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีของพระมหากษัตริย์ไทย ได้หายตัวไปก่อนหน้านี้ หลังจากทำให้ราชินีไม่พอใจ และตอนนี้เธอก็ได้กลับมาแล้ว และเธอก็ได้กลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง เธอได้ออกไปปฏิบัติภารกิจ พบกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยการแจกสิ่งของบรรเทาทุกข์อย่างร่าเริง และเธอก็ได้สวมหมวกเบสบอล และกางเกงขายาวลายพราง และนอกจากนั้น เธอก็ยังได้ไปปฏิบัติภารกิจตามวัดต่างๆ ท่ามกลางผู้คนที่มาสักการะบูชาพระพุทธศาสนาในวัดอีกด้วย และเธอก็ได้สวมชุดผ้าไหมอันหรูหรา ด้วยใบหน้าของเธอที่มีรอยยิ้มแย้มแจ่มใสต่อผู้คนทั่วไปที่ได้พบเห็น และในบางครั้งเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เธอก็ต้องอยู่ร่วมงานของกษัตริย์และราชินีของไทย ในเวลาที่ออกงานสำคัญสำคัญต่างๆเหล่านั้น เธอก็ต้องอยู่ข้างหลังเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าเธอเป็นสมาชิกคนหนึ่งของราชวงศ์ และในบางครั้งเวลาที่ราชินีปรากฏต่อหน้าสาธารณชนนั้น และต่อหน้าเธอ เธอจะไม่สบสายตา ซึ่งตำแหน่งเจ้าคุณพระนั้นเป็นตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้มอบให้กับเจ้าคุณพระสินีนาฏซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งพระมเหสีของพระองค์ เธอเป็นบุคคลแรกที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคุณพระ ในรอบเกือบหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา และในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน และบทบาทของเธอก็ไม่ธรรมดา เธอยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากประชาชน ในการแสดงท่าทีต่อหน้าสาธารณชน เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี วัย สามสิบห้า ปี อดีตพยาบาลของกองทัพ ซึ่งเธอนั้นได้เติบโตและถูกเลี้ยงดู มาจากตอนเหนือในชนบทของประเทศไทย ด้วยความที่เธอเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และสามารถเข้าถึงได้ง่าย ความอ่อนเยาว์ของเธอนั้น และการโพสท่าถ่ายรูปเซลฟี่กับประชาชน การหมอบคลานและท่าทีอ่อนน้อมกับประชาชน ซึ่งนี่ก็ทำให้เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับพระราชวังนั้นได้บ่มเพาะกลิ่นอายของความเป็นพระเจ้า และการที่ประเทศไทยได้แอบอ้างว่ามีการปกครองตามรัฐธรรมนูญ โดยภาพดังกล่าวจะแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเธอที่จะเอาชนะใจประชาชน ด้วยการที่เธอสามารถให้ประชาชนจับมือกับเธอได้อีกด้วย ซึ่งนี่มันเป็นกลยุทธ์วิธีอีกอย่างหนึ่งโดยปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการไทยยังได้กล่าวอีกด้วยว่าเป็นการลดช่องว่างระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชน แต่สำหรับนักวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นและรวมถึงผู้ประท้วงอีกหลายพันคนก็ยังเสี่ยงต่อการจับกุม และยังได้รับอันตรายจากน้ำที่ฉีดและแก๊สน้ำตาของตำรวจ จากการร่วมประท้วงเพื่อประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของประเทศไทย และนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็ยังได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่น่าหนักใจมากยิ่งกว่า เพราะการกลับมาสู่ราชสำนักอีกครั้งของเธอนั้นพวกเขามองว่าเป็นการถดถอยและนอกจากนี้ศักดินายังเป็นเครื่องเตือนใจถึงพฤติกรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์วัย หกสิบแปด ปีที่ได้มีการหย่าร้างมาแล้วถึงสามครั้ง เมื่อปีที่แล้วเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้หายตัวออกไปและเธอก็ได้ถูกตำหนิว่า เธอประพฤติตัวไม่เหมาะสมโดยมีเนื้อความถึงสองหน้ากระดาษจากพระราชสำนักกล่าวหาว่าเธอนั้นพยายามไม่ให้เกียรติราชินี และเธอก็ยังได้ทำให้เกิดความร้าวฉานในวังอีกด้วย เจ้าคุณพระสินีนาฏได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งทหารและตำแหน่งที่พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้ทรงเคยมอบให้เธอ และก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่ไม่มีข่าวว่าเธออยู่ที่ไหนโดยได้มีการเปรียบเทียบเชิงซุบซิบนินทา และก็ได้มีการพาดพิงไปถึงคนรักเก่าๆของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์คนอื่นๆที่ได้หายตัวไป โดยภรรยาคนที่สองหม่อมสุจาริณีนั้นได้อาศัยอยู่ในต่างประเทศโดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน หลังจากที่เธอได้หย่าร้างกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์และลูกชายทั้งสี่คนของเธอกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นก็ไม่ได้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วยหลังจากแยกทางกันในปี สองพันสิบสี่ และทันใดนั้นที่เจ้าคุณพระสินีนาฏได้กลับสู่พระราชสำนักในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คำสั่งแค่หกบรรทัดจากพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้คืนยศคืนตำแหน่งให้เธอโดยไม่มีคำอธิบายและได้ประกาศว่าเธอนั้นไม่มีมลทินมัวหมอง และในฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานี้พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ก็ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานโดยปกติแล้วเขาจะพำนักอยู่ในเยอรมนีและในครั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏเธอก็มีบทบาทที่สำคัญมากยิ่งขึ้นและก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เธอแบบสายฟ้าแลบของพระราชวัง ซึ่งเธอได้ไปปรากฏตัวในที่ต่างๆทั่วประเทศไทย ถึงแม้ว่าเธอนั้นแทบจะไม่มีภาพที่เธอได้อยู่ใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์เลยก็ตาม และก็ดูเหมือนกับว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์นั้นจะคิดว่าเธอเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ส่วนตัวของเขา โดยทามาลุสศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยคอร์เนลผู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยได้กล่าวว่า เขาไล่เธอไปเมื่อไหร่ก็ได้ตามความพอใจของเขา สำหรับชื่อเสียงทั้งหมดในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มที่เปิดกว้างและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว ประเทศไทยยังเป็นสังคมดั้งเดิม ที่อยู่ภายใต้การปกครองที่มีการแบ่งชนชั้นสถาบันพระมหากษัตริย์ยังตั้งอยู่บนสุด กองทัพซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลโดยมีการรัฐประหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทั่วไปแล้วผู้ประท้วงมักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากคนไทยที่มีอายุและคนชั้นกลาง การเคลื่อนไหวดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์และรวมถึงโรงแรมในเทือกเขาแอลป์ของเขาอีกด้วยและได้มีรายงานว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏ และข้าราชบริพารหญิงคนอื่นๆก็ได้พำนักอยู่ที่นั่นด้วย และนอกจากนั้นยังมีที่พำนักที่แยกต่างหากในสวิตเซอร์แลนด์ของราชินีอีกด้วย ถึงแม้ว่าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์จะควบคุมทรัพย์สินของราชวงศ์ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ แต่ในปีนี้รัฐบาลได้จัดงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในกองทุนผู้เสียภาษีสำหรับสถาบันกษัตริย์ ถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้คนรู้เรื่องชีวิตส่วนตัวของกษัตริย์มาโดยตลอด และการมีชีวิตส่วนตัวที่ฟุ่มเฟือยและต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนั่นคือสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถาม เท่าที่ดูนั้นกษัตริย์วชิราลงกรณ์พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิง ในช่วงเปลี่ยนผ่านราชวงศ์ ซึ่งบิดาของเขาอยู่บนบัลลังก์และเป็นต้นแบบของการมีคู่สมรสคนเดียว และยังเป็นผู้มีอำนาจทางศีลธรรมในช่วงเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้มันได้กลายเป็นเรื่องซุบซิบนินทาไปซะแล้ว ภรรยาคนแรกซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขานั้นได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกจากลูกทั้งหมดเจ็ดคนคือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา และในบรรดาลูกทั้งห้าคนจากภรรยาคนที่สองของเขานั้นซึ่งเป็นนักแสดง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ซึ่งนั่นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์ นักออกแบบแฟชั่นและสื่อสังคมออนไลน์ และภรรยาคนที่สามของเขา ได้คลอดบุตรชายคือสมเด็จเจ้าฟ้าชายทีปังกรรัศมีโชติซึ่งก็ได้อาศัยอยู่กับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในเยอรมนีและเป็นรัชทายาทโดยมีการสันนิษฐานว่าเขาจะเป็นรัชทายาทองค์ต่อไป เจ้าคุณพระสินีนาฏ หรือนิรมนอุ่นพรหมจบการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลทหารบกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้ทำงานที่โรงพยาบาลทหารตามประวัติอย่างเป็นทางการของเธอนั้น เธอได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกในระหว่างพิธีในปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อเธอได้ยืนอยู่ในชุดทหารสีขาวบนเวทีด้านหลังพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งหลังจากที่เขาเพิ่งได้รับการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นมกุฎราชกุมาร ในปีต่อมามีคนเห็นเธอเดินในห้างสรรพสินค้าในมิวนิกกับพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ และเขาทั้งคู่ก็ยังได้สวมเสื้อครอปรัดรูปร่างและร่างกายของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยรอยสักแบบเอาออกได้ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสิ้นพระชนม์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหลังจากนั้นก็ได้มีการคาดเดาว่า พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ จะเลือกใครเป็นพระมเหสีระหว่างสินีนาฏหรือสุทธิดาติดใจ อดีตแอร์โฮสเตสซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบอดี้การ์ด ในพิธีบรมราชาภิเษกในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้สวมมงกุฎเพชรขนาด สิบหก ปอนด์ และเขาก็ยังได้ประกาศว่าเขาจะเลื่อนตำแหน่งสุทธิดาให้เป็นราชินี และในระหว่างพระราชพิธี ในขณะที่สุทธิดาได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ภายในห้องโถงอันหรูหราในพระราชวัง กล้องก็ยังได้มีการจับภาพของสินีนาฏท่ามกลางผู้คนว่าเธอมีสีหน้าที่บูดบึ้งและไม่พอใจ และอีกสองเดือนต่อมาในวันเกิดครบรอบ หกสิบเจ็ด ปี ของพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ ก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้คนไทยตกตะลึงอีกครั้งด้วยการแต่งตั้งสินีนาฏให้เป็นเจ้าคุณพระ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีการแต่งตั้งตำแหน่งนี้หลังจากปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ได้เคยมีมาก่อน การหายไปของเธอและการกลับมาอีกครั้งของเธอเช่นนี้ทำให้ผู้ประท้วงเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับความสามารถของกษัตริย์ โดยมีการดำเนินการที่เหนือกฎหมายและผู้ประท้วงก็ยังได้ทวงถามเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในต่างแดนและรวมถึงวันเฉลิมนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย โดยทางการไทยปฏิเสธความเกี่ยวข้องมาโดยตลอด กรณีของเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นกรณีตัวอย่างที่กลายเป็นเรื่องปกติ โดยอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่ต้องลี้ภัย ก็ยังได้กล่าวถึงการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แน่นอนคุณสามารถได้รับรางวัลจากพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณทำให้กษัตริย์ไม่พอใจ คุณอาจถูกลดตำแหน่ง หรือไม่ก็เพียงแค่ลดระดับ หรือถูกไล่ออก หรือไม่เพียงแค่ไล่ออก บางทีคุณอาจจะถูกขัง หรือถูกได้ ปวินยังได้เล่าถึงราชวงศ์ว่าเป็นเหมือนละครโทรทัศน์ และแฟนๆก็แบ่งออกเป็นค่าย และมีการดวลกันมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทีมเจ้าคุณพระ หรือทีมราชินีนุ้ย และนอกจากนี้ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กก็ยังได้มีการคาดเดาเกี่ยวกับการแข่งขันการแต่งตัวและชุดเครื่องประดับและการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางของพวกเขาอีกด้วย ราชินีสุทิดาวัย สี่สิบสอง ปี เธอคอยอยู่เคียงข้างพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในขณะที่เสด็จเยี่ยมเยือนประชาชน และเธอก็คอยพยุงพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ในขณะที่ประชาชนมารอรับเสด็จ และบางครั้งก็หยุดชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนเสื้อเหลืองที่สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้จูบเท้าของพวกเขาอีกด้วย และนอกจากนี้คนไทยบางส่วนก็ยังได้สังเกตเห็นถึงสร้อยคอทับทิมและต่างหูที่เธอได้สวมนั้นมีลักษณะใกล้เคียงกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ฉันคิดว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงนี้ทั้งหมด เพราะนอกจากนี้คุณยังเห็นพวกเขาต่อสู้กันอย่างกับเด็กอายุสิบเจ็ดและกษัตริย์ก็คิดว่าเขาสามารถจะทำอะไรก็ได้กับผู้หญิงเหล่านี้เพราะเป็นทรัพย์สินของเขา การแต่งตั้งสินีนาฏทำให้คนมองว่าสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนไป และนอกจากนี้การจับกุมผู้ชุมนุมหลายสิบคนนั้นยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงยืนกรานถึงความไม่ปรองดองและในตอนนี้ราชวงศ์ก็พยายามที่จะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมากขึ้น ซึ่งในอดีตเราไม่สามารถมองหน้าพวกเขาได้โดยตรง แต่ในตอนนี้ เราสามารถถ่ายเซลฟี่กับราชวงศ์ได้แล้ว ซึ่งนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม